เหลียวอีคิดถึงใครเหมือนไหม
Pam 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 pam. Come on, Gecko. Let's get it. Come on, Gecko. Let's get it.
เธอจำเราได้เปล่าเจอแปะแล้วนะ
วันนี้ครับผมอยู่กับไมโครโฟนนะครับจาก maono รุ่น DM40 ต้องบอกว่าไมค์ตัวนี้นี่เป็นไมค์ที่ผมอยากรีวิวมากๆนะครับ เพราะว่าใครที่เป็นสายคอนเทนต์สายสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยไมค์ตัวนี้จะทำให้คอนเทนต์ของคุณสนุกขึ้น เพราะว่าไมค์ตัวนี้มีระบบ AI ในการช่วยเปลี่ยนเสียง ไม่ต้องไปพึ่งแอปพลิเคชัน หรือว่าพึ่งโปรแกรมนอกเลยนะครับเขามี AI ปรับเสียงในตัวเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าไมค์ตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไมโครโฟน maono ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือจะเป็นแบบที่มีขาตั้งติดโต๊ะแบบนี้กับตัวที่เป็นตัวตั้งโต๊ะเฉยๆนะครับ เลือกได้นะว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน เรามาดูสเปคตัวไมโครโฟนตัวนี้กันหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่านอกจากฟังก์ชัน AI เปลี่ยนเสียงแล้วเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของไมค์ตัวนี้นั่นก็คือเป็นไมค์ wireless นั่นเองนะครับที่มันไฟติดอย่างนี้แหละคือมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับมันไม่ต้องเชื่อมสายด้วยเพราะว่ามันเป็นไมค์ wireless นั่นเอง ไมค์ตัวนี้นะครับมีการรับเสียงแบบ cardioid เขาจะมีการรับเสียงแบบ all around นิดนึงนะครับเรามาพูดถึงการทำงานกันบ้างนะครับ ทางด้านบนนะครับก็จะมีตัวไว้สำหรับเปิดไมค์แล้วก็ปิดไมค์นั่นเองนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งที่เอาไว้สั่งในการทำงานของ noise cancelling การตัดเสียงรบกวนนะครับก็จะมีหลาย step นะ คือถ้าเกิดเรากดไปเสร็จปุ๊บตัวไฟมันก็จะเปลี่ยนนะครับกับโหมดของการทำงานของ noise cancelling ก็จะเปลี่ยนไป และปุ่มด้านบนนะครับก็จะทำงานผ่านแบบระบบ touch screen นะ ส่วน knob ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในการเพิ่มลดเสียงนั่นเองนะครับ ตัวสีเขียวก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันให้แบบปรับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหูฟังนะครับ แล้วก็กดลงไปที่ knob หนึ่งครั้งนะครับ ไฟมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า แล้วเราก็เปิดเสียงกับปิดเสียงสำหรับตัวระดับเสียงของหูฟังของเรานั่นเอง ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีรูที่เอาไว้เสียบสายชาร์จ USB นะครับผม ปุ่มเปิดปิดไฟ แล้วก็รูเสียบหูฟังนะครับ และสำหรับไมโครโฟนตัวนี้นะครับทำงานควบคู่กันกับ driver ของตัว maono นะครับ เราก็สามารถไปโหลดในเว็บไซต์ของ maono ได้นะ ใครที่หาลิงก์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน description นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูฟังก์ชัน AI เปลี่ยนเสียงของตัวไมค์กันนะครับ แล้วก็เสียงของไมค์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะ
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ maono นะครับ DM40 ที่ทุกคนได้ยินนะครับ Hello test test 1 2 3 นะครับ Hello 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 โอ้ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะรับเสียงจากทางด้านหน้าซะส่วนใหญ่แบบนี้นะครับ ทางด้านหลังก็จะเข้าแต่ว่าจะไม่มากเท่ากับทางด้านหน้านะครับ ส่วนหน้าตาของตัว driver นะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นกันอยู่บนจอเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมแนะนำให้เวลาจะเซตอะไรนะครับก็เซตผ่าน driver control แล้วก็ควบคุมได้ง่ายกว่า อันนี้เขาเหมือนกับดีไซน์มาเพื่อให้เราแบบใช้ตัว driver ค่อนข้างมากนะครับ สังเกตตัวไมโครโฟน gain นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ ผมหมุนจากตัว knob จากไมโครโฟนนะครับ ตัวด้านในของโปรแกรมก็มีการขยับด้วยนะครับ หรืออย่างที่บอกเราก็สามารถมาปรับจากตรงนี้ได้เลย หรือเราจะกรอกเลขเอาก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้เช่นกันบรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับ headphone volume นะครับ ก็เป็นเสียงที่ดังมาจากในหูฟังนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น noise cancelling นะครับ ลดเสียง noise นะครับ ก็จะมี 3 โหมดตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบ custom ก็ได้นะครับ เรายิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ บางทีความชัดของเสียงเราอาจจะหายไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ปรับให้อยู่ในความเหมาะสมแล้วกันว่าเราจะใช้เท่าไหร่ หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับ EQ ของตัวเสียงเรา อันนี้ผมค้างไว้ที่ Gaming นะครับ แล้วเขาจะแบบมีแบบเป็น Live ตัวกราฟของตัว EQ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวกราฟมันจะเปลี่ยนไป มีเปิด Reverb ได้ ความหนักเบาของ Reverb อันนี้เป็นระดับกลางนะครับ อันนี้เราก็สามารถเล่นของตัว Reverb ได้นะครับ แล้วก็จะปรับมาเป็นแบบ Original นะครับ ก็คือแบบเป็นเสียงเราแบบธรรมดาธรรมดาเลยแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถทำได้นะครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้นะครับ เพื่อ create EQ ของเราเองได้ คือปรับโทนเสียงต่างๆ ของเราเองได้นะครับ เผื่อใครแบบชอบไงในการปรับเสียงแบบให้มันมีความนุ่มความแหลม หรือว่าความทุ้มแตกต่างกันนะ เราก็สามารถปรับได้สมมติว่าเรากรอกชื่อไปเสร็จสรรพเสร็จปุ๊บปั๊บ เราก็สามารถเลื่อนเพื่อปรับ EQ ได้ แต่อันนี้ผมอาจจะแนะนำทุกคนไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญและก็ชำนาญในเรื่องของการปรับ EQ เท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากใช้มันมีให้ปรับนะครับ ตามนี้เลย ส่วนต่อไปเป็นฟังก์ชันที่เรารอคอยมาเนิ่นนาน ถ้าเป็นแบบ DM40 ปกตินะครับ ก็จะมีเสียงให้เราได้เลือกเล่นเนี่ยฟรีอยู่ 6 เสียงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Pro เนี่ยเราจะสามารถเลือกเล่นได้ 10 เสียงนะครับ โทนเสียงของ Jett นะครับใน Valorant นะครับ โทนเสียงของ Horizon Paimon นะครับ Sukuna Ganyu นะครับ อันนี้เป็นเสียงแนวแบบผู้หญิงนะครับ Deadpool Sponge นะครับ แล้วก็ทีฟาอาลีนะครับ ก็จะเป็นแบบโทนผู้หญิงผู้หญิงนะครับ ก็มีให้เราเลือกเล่น เดี๋ยวเราลอง test กันดูนะ
領域展開。領域展開。เห็นไหม
พัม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 เดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่าว่าเจษมันพูดว่าอะไรบ้าง
Cool. Let's go.
Go Let's go. Come on Gekko. Let's get it. Come on Gekko. Let's get it.
ร้องเป็นเสียงผู้หญิงมาโอ้เสียงหวานนะเนี่ยเธอจำเราได้เปล่าเธอแปลกเราหน่ะนะ
ฮัลโหล test 1 2 3 4
โอ้ฮัลโหลวู้ไพมอนมา
การอยู่มันพูดยังไงอุ้ยแต่ออกเป็นแบบว่าสาวเป็นแม่นะ test เสียงครับ test เสียงโอ้ไม่ได้ test เสียงค่ะ สวัสดี สวัสดีครับฟู
ส่วนหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Lighting นี่ครับ มันก็จะมี loop นะครับ มีแบบวูบวาบนะครับ แล้วก็แบบสว่างแบบปกตินะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถกดเปลี่ยนสีต่างๆ ได้ที่ตรงนี้นะครับ ไล่สีไปเรื่อยๆนะ เราถูกใจสีไหน กดเลือกสีตรงนี้ได้เลย เพิ่มความสว่าง นะครับ เบาสว่างมากจะเอา custom สีเองก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็น loop แบบหลากสีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ driver ของ maono นะครับ ออกแบบมาได้ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลย และนี่ก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดจาก ไมค์ maono DM40 และถ้าถามว่าซื้อมาไม่โหลด driver แล้วจะสามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยเสียบสายเชื่อมต่อก็สามารถใช้งานได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของตัวไมค์นี้นะครับ อย่างที่บอกมันมี AI ที่เป็นลูกเล่นในการทำงานหรือว่าฟังก์ชันเสริมนะ อยากให้โหลด driver มา เพื่อสามารถใช้งานฟังก์ชันเสียง AI ได้นั่นเองนะครับ และสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับมี 2 สีนะครับ ก็จะมีทั้งสีขาวแบบนี้ที่ทุกคนเห็นนะ แล้วก็สีดำแบบตัวในรูปนั่นเองนะครับ นอกจากมี 2 สีแล้วก็ยังมี 2 option ให้เราเลือกนะครับ ก็คือ 1 เป็นขาแบบจับโต๊ะแบบนี้กับ 2 เป็นขาแบบตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับ ใครกำลังมองหาไมค์สักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้ในช่วงนี้ แล้วก็ผมขอแนะนำตัวนี้เลย maono DM40 ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงจนจับต้องไม่ได้นะครับ เอาไปใช้ทำพอดแคสต์นะครับ คอนเทนต์ live stream นะครับ เพิ่มความสนุกและเพิ่มความบันเทิงให้กับคลิปของพวกคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ จริงๆเราไม่ได้ต้องการเอาเสียง AI เอาไปใช้เฉพาะการ live stream อย่างเดียวนะ คือบางคนแบบอยากทำเกี่ยวกับการเล่าเรื่องคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย แล้วเราอยากมีเสียงตัวละครหลายตัวละครเอาไว้ใช้นะครับ ตัว AI ตัวนี้ก็ช่วยในการให้คุณเอาไปเล่าเรื่องได้เหมือนกันนะ ก็แบบมีเสียงผู้หญิงเสียงตัวการ์ตูนเอาไว้ใช้ได้เหมือนกันนะ และสำหรับผมนะ คิดดูแล้วกันว่าคอนเทนต์ไม่คอนเทนต์นะครับ วันที่ผมเนี่ยเอาไมค์ตัวเนี้ยมาถ่ายคลิปก็เกิดเรื่องแบบนี้ครับ
อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ไมโครโฟนที่ กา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  มาพยุงกูหน่อยดิ
ไม่สั่นนะพี่แผ่นดินไหวเหรอ
ไมค์คอนเทนต์สุดๆ ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็แค่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อเวลาผมมี gadget อะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้เอามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ